เอาถั่วโรยค่ะ แล้วก็ลงเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ
อืม อร่อย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ก็เขาบอกว่าฝนจะตกทั้งอาทิตย์นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเราจะอยู่ที่บ้านค่ะ เราจะไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะออกไปไหนฝนตกนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาทำเออเมนูปอเปี๊ยะนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องไปหมักแป้งกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ส่วนผสมแป้งห่อนะคะ จะมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ทุกคนเรามาดูส่วนผสมนะคะ ง่ายๆนะคะ ก็มีแป้งหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็มีน้ำแปดร้อยมิลลิลิตร แล้วก็มีเกลือสี่ช้อนชาค่ะ เกลือลงไปผสมน้ำให้มันละลายก่อนนะคะ พอเราผสม เกลือลงไปเสร็จนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ใส่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ แล้วเฟิร์นก็จะค่อยๆผสมน้ำลงไปนะคะ นี่นะคะมันก็เป็น แบบนี้นะคะจะเหลวๆแล้วเราก็เฟิร์นใส่แป้งมันนะคะ ใส่แป้งมันลงไปแล้วก็ น้ำมันนิดหน่อย แป้งมันต้องใส่ตอนแรกค่ะ ลืมนะคะ ลืมใส่วางไว้ข้างๆค่ะ เดี๋ยวส่วนผสมเฟิร์นจะใส่เอาไว้ใต้คลิปอีกทีนะคะ ทุกคนเนี่ยนะคะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราปิดฝานะคะเฟิร์นเอาถาดเนี่ยปิด แล้วก็ เดี๋ยวเรารอสองชั่วหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เฟิร์นหมักไปชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะมา นวดนะคะ นวดให้มัน เหนียวนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราหมักไปอีกสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ อย่างต่ำเนี่ยต้อง หมักเอาไว้สองชั่วโมง
ค่ะเดี๋ยวไปหมักกันต่อค่ะ
ค่ะระหว่างที่เรารอแป้งนะคะ เราก็มาทำไส้กันก่อนนะคะ ค่ะเราตั้งน้ำมันนะคะ แล้วเราก็ใส่สามเกลอนะคะ แต่ว่าเฟิร์นไม่มีสามเกลอเฟิร์นก็มีแต่สองเกลอค่ะ ไม่มีรากผักชีนะคะ ผัดให้พอหอมนะคะ ไม่ต้องรอให้เหลือง แล้วเราก็ไก่สับลงไปเลยค่ะ เฟิร์นจะใส่ ซอสปรุงรสลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายค่ะ ทำไปชิมไปนะคะ เสร็จแล้วเฟิร์นใส่ เห็ดหอมค่ะ แล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ก็จะมีกะหล่ำปี มีแครอท เสร็จแล้วก็ใส่วุ้นเส้นที่หั่น หั่นสั้นๆลงไปนะคะ นี่ ถั่วงอกค่ะ ค่ะเราก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำแผ่นแป้งต่อค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันนะคะ น้ำจิ้มก็แบบบ้านๆนะคะ มีเกลือกระเทียมพริกไทยนะคะ อย่างละเท่าๆกัน จริงๆใช้พริกชี้ฟ้าค่ะ อันนี้ก็ไม่มีนะคะ ก็ตำเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ตำได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราก็ใส่น้ำตาลแก้วหนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำส้มแก้วหนึ่ง น้ำเปล่าแก้วหนึ่งค่ะ แล้วก็ตั้งไฟค่ะ ค่ะ พอมันลดได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะลดไฟนะคะ อันนี้ก็คือแป้งมันฮ่องกงนะคะ หรือเราเรียกอีกอย่างนึงว่า แป้งมันจากมันฝรั่งนะคะ Potato starch ค่อยๆใส่นะคะ ใส่แล้วก็คน ใส่ทีละช้อน นี่ค่ะ มันก็จะ คนมากขึ้น แล้วก็เร่งไฟอีกนิดนึง เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ก็ได้แล้ว ไม่ต้องข้นมาก เดี๋ยวพอมันเย็นมันจะข้นขึ้นอีกนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เย็นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเอาถั่วโรยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถ้าหมักนานกว่านี้ก็จะดีกว่า แต่เราจะไม่ได้กินนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทำกันเลยค่ะ แล้วก็ลงเลยนะคะ แล้วก็รอให้มันสุกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแผ่นต่อไปเลยค่ะ แก๊สหมดค่ะทุกคน หมดพอดีเลยค่ะ แล้วจะทอดยังไงเนี่ย เดี๋ยวให้บาบ้าไปเปลี่ยนแก๊สก่อน ค่ะ เดี๋ยวเรามาห่อก่อนนะคะ แล้วเฟิร์นก็จะใช้ไข่ผสมแป้งนะคะ กลัวมันแลบออกมาก็เลยแบบสองชั้นค่ะ เอาให้ชัวร์นี่นะคะ ก็จะได้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเรียงเอาไว้ ไม่รู้จะได้กี่แผ่น ทำไปได้ นี่นะคะ ก็จะมีแผ่นแบบขาดขาดแหว่งแหว่งบ้างนะคะ แล้วก็ใส่ให้มันน้อยลงค่ะ ตั้งน้ำ ตั้งน้ำมันไฟกลางนะคะ ตัวนี้ ใส่ไส้เยอะมาก นี่ก็คือเสร็จแล้วไปหั่นเสิร์ฟกันค่ะ นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วค่ะ <laughs> กว่าจะเสร็จเหนื่อยมาก เดี๋ยวเราไปให้หนุ่มๆชิมกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้โต๊ะโต๊ะอันเดียวนะคะ เพราะว่ากับข้าววันนี้ทำได้อย่างเดียวนะคะ โอ้หมดหมดเวลาชีวิตไปมากเลยนะคะ ซื้อแป้งจบข่าว <laughs> ไม่ต้องมานั่งทำนะคะ แล้วน้ำจิ้มนี่ก็ต้องใส่ถั่ว ถั่วก็มาทั้งอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้ตำใส่ เอาถั่วกินใส่ปากอ่ะ จะเอาน้ำจิ้มอีกอันหนึ่งน้ำจิ้มอีกอันหนึ่งไหม
นี่ทุกคนกินอะไร
ไหนพูดซิปอเปี๊ยะทอด
อะไรฮะปอเปี๊ยะทอดทุกคนปอเปี๊ยะทอด I กิน first time. I taste taste. So now how I gonna eat? You not need spoon, fork like that.
นี่ไงก็กินไปเลย
I กิน like this. Okay.
อ่ะ
If Thai people eat like this, I follow. So what is this ทุกคน What is that, honey?
น้ำจิ้ม อื
No, no.
ม
This.
น้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มทุกคน I test. Okay, test only.
How is it?
ร้อน
ร้อน <laughs> มาน้องมากินลูกมา
ทุกคน ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ ทำไมอ่ะ
Is one. Too much sweet.
หวาน นี่อ่ะ
I don't like.
อันนี้นะนี่อ่ะ
Mm.
น้ำจิ้มหม่าล่า โอเค
อืมอร่อย
เดี๋ยวปากชา
อร่อยนะทุกคน
ร้อนมาก
อืม อร่อยมากๆทุกคน
โอ้ยเดี๋ยวลองชิมดีน้ำจิ้มหม่าล่า
Very good.
ไปเลย
I love it.
อืมอร่อยเนาะ
อืม
น้ำจิ้มหม่าล่าอร่อยเฉยเลย
Yes, ทุกคนอร่อยมากๆ
เผ็ด
ทุกคนน้ำจิ้มซอส Now for food it's good for ice cream. <laughs> Same, same. Sweet.
ลองชิมนิดหนึ่งแล้วเป็นไง
Too sweet there. Huh? Okay. You like?
ไม่ มันปกติ
Nice?
มันเป็นน้ำจิ้ม Thailand like this one you know เหรอ
I don't know.
Zaten öyle tatlı öyle.
มีผงด้วยผงผงหม่าล่าอ่ะอืมอืม
I taste, taste.
ผงหม่าล่า
ทุกคน I taste.
อืม
Mm.
แต่อร่อยจริงๆค่ะ
มันเป็นมาล่าเหรอ
I don't know.
หมาล่าที่ลูกชอบไง แต่มันเผ็ดนะลูกนะ
It's so lovely, so nice, so tasty. ทุกคน
ทุกคนคะบาบ้ามีเรื่องจะเล่าให้ทุกคนฟัง ตอนที่บาบ้าไปไปเที่ยวที่เมืองไทย Seven eight years
So, hey.
No, Okan was five seven years I think.
I have to tell you about, I have many story in Thailand, but this is very big story for me. I never forget in my life. And when I'm Thailand, she's home is near the sea. So I keep going to near the sea like that. So I, I meet many Thai people, local people, and I fishing with them on the beach like that. I have a very good relationship with them, you know, very good people. They not speak any English. They teach me Thai. I love them. They are very good people. I meet some nice man from there. One day he said to me, oh, he have a friend, fisherman. So if you want, we can go together fishing. I said, oh, okay. I'm very happy. Near the Sattahip, it's like a Rayon way.
บ้านฉาง
Bangchang, Bangchang, yeah. He's very, very good fisherman. He very good man.
You go with small boat นะ
Yeah, small boat about like a four, six, seven meter. Four o'clock. And we go to the sea and we go fishing in evening, and in the night we sleep in the boat and we fishing in the morning and come back about ten to eleven, twelve o'clock back home. That's the our plan from Bangchan to sea about two hours. Two hours non-stop go on the sea, and we stop middle of the sea and we start the fishing. And about two hours we fish like a very good. In the evening about after uh, eight, nine o'clock, fish not eat. So they said, oh, rest and we can have a some drink. They going to sleep. They say, oh, rest, sleep. Uh, the captain, fisherman, is on the back side of the boat. On the middle, my friend, and on the on the front, I stay. And they about one, two o'clock, they sleeping. But I cannot sleep. It's also some wave, you know, wave. So it's not very comfortable. Small boat and you are middle of the ocean. So I just put some bed, lie down. I, I waiting to like this, no fish. It was two o'clock, two, two thirty like that, four, maybe three. So I, I look, you know, on the left side, there is a full with lights, lights. And I said, what the hell is this lights? It's like a, you, you come to near the city, you know. I said, what the hell is this? So I wake up my friend on middle of, yeah, next to me, my friend. I said, my friend, my friend, wake up. What is this? So he wake up.
He look. So after, he panic, you know. He said, oh, oh, I, I not understand. He wake up to captain, fisherman. He said, they talk, you know, Thai, I not understand. And after that, and captain wake up and he have a uh, flashlight, you know. And he said, like this, you know, flashlight. He doing flashlight. So I learned, you know, is coming is a petrol, petrol shipping, petrol, carrying petrol.
Shipping. อือฮึ
But it's empty, empty. Carrying petrol, is Bangchan have a pet, they said petrol, uh, what you call that in, in Bangchan. So they leave it in petrol in Bangchan and they going back, whatever, I don't know. And they do automatic captain and no one care because in the midnight, in the midnight, so captain just automatic pilot and it's going. I see ship coming like a huge, huge. We are small and I see it's coming. It's come to, it was one hundred meter. It come to us fifty meter. Three o'clock, middle of the Thai Sea, captain jumped to water. They said normally captain jump at the last, <laughs> but our captain is the jump in first. twenty meter is coming, you know. So I said, I just think about if I jump, it's going to crash middle of us. That big ship have a machine behind. When I jump, it takes me inside and I gonna die over. I think about that, you know, really, because I see on the movies like that, you know. So I no have chance, have clothes, have everything. Just jump. And after that, my friend jump at the last. I come up from water, my head on the sea, in sea, and I say, oh, I'm still alive or what? <laughs> I look around, you know. So I see that ship come, crash middle of our boat. When it's crash, our boat just do like on the left side and go, go with, because have, we have an anchor on the sea. So it takes anchor with boat together about maybe ten, twenty meters. After rope is break and our boat go this way, ship go. We are panic, you know, we don't know what ship name, whatever. So ship not even stop. So we are lucky, we have a one more boat go with us. One of the another his fisherman friends. So he come to us and we swim and we go to the our boat. So our boat is not nothing break, nothing something happen. So we go on the boat again and they call to Thai Navy. At the end, there is nothing happen. And they said to me, oh, when you when we go to the land, you can you talk to the police and tell about. I say, No, why am I sleeping? I'm still alive. Because they said that boat, that ship is Chinese ship. So I don't want problem with Chinese or something like that. And I didn't tell her, you know, that time. Because if I tell her, you know, this happened, she not gonna send me for fishing anymore. Because I love, you know, I like, this is the my only thing.
ค่ะทุกคน ตอนนี้บาบาก็เอาของไปเก็บในครัวนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้กด
Like
ไลค์
Like
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด
Subscribe
แล้วก็กด
กระดิ่งแจ้งเตือนไม่ให้พลาดของบ้านไร่ตุรกีนะครับสำหรับวันนี้เราไปก่อนครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย